إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا محمد أما بعد فيا أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا عبادي الذي أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم صدق الله العظيم. ศรัทธาชนที่รัก และอีมาน ต่อเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่รักทั้งหลาย อัลฮัมดุลิลละห์วะชุกริลละห์ ก่อนอื่น ก็ต้องขอในการนำเสนอในการตักเตือนให้เราทั้งหลายนั้น ได้มีความยำเกรงอิตตะกุลลอฮ์ การยำเกรงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นได้รับชัยชนะ ในการตักวานั้นก็คือการที่เรานั้นได้ปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์นั้นได้ทรงสั่งใช้เรา อิมติซาลุลอาวามิร วะจิตนามะวะจิตนาบุนนาวาฮี และออกห่าง จากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์นั้นได้ทรงสั่งห้ามไว้ นั่นก็คือการตักวา แต่บางครั้ง เราทั้งหลายนั้น อาจจะได้ล่วงละเมิด หรือได้กระทำในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์นั้นได้ทรงสั่งห้ามเอาไว้ จึงทำให้เรานั้นเป็นบุคคลซึ่งที่มีบาป และมีความผิด และจำเป็นอย่างยิ่งที่เราทั้งหลายนั้นจะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และการที่เราจะกลับไปหาพระองค์นั้น เรานั้นจะต้องสารภาพผิด มอบกายและมอบใจตัวของเรานั้นให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ศรัทธาชนที่รักและเคารพทั้งหลาย ในโองการอายะกุรอาน ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นได้ทรงตรัสเอาไว้ในสุเราะห์ซุมัรอายะที่ห้าสิบสามว่า กุลยาอิบาดียัลลซีนะอัสรฟูอะลาอันฟุซิฮิม โอมุฮัมมัด เจ้าจงกล่าวยาอิบาดียัลลซีนะอัสรฟูอะลาอันฟุซิฮิม โอบ่าวของฉัน ผู้ซึ่งที่เขานั้นได้ละเมิดตัวของพวกเขา ลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลละห์ พวกเขาทั้งหลายนั้นอย่าได้หมดหวังหรือสิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ อินนัลลอฮะยัฆฟิรุซุนูบะญะมีอะ เพราะแท้ที่จริงแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นจะทรงอภัยโทษบาปทั้งหลายทั้งมวลให้กับบ่าวของพระองค์ อินนะฮุวัลกอฟูรุรอฮีม แท้จริงพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงอภัยยิ่ง และเป็นผู้ทรงที่เมตตายิ่งกับบ่าวของพระองค์ ในโองการอายะกุรอาน ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์นั้นได้ทรงตรัสเอาไว้ในกุรอานนั่นเป็นการบอกให้บ่าวของท่านนั้นได้รู้ว่า หากบ่าวของพระองค์นั้นได้ล่วงละเมิดหรือกระทำผิด หรือปฏิบัติ ในสิ่งที่มันไม่ใช่เป็นแนวทางของอัลอิสลามแล้ว จำเป็นอย่างยิ่งที่เรานั้นจะต้องทำการเตาบัตและขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ให้เรานั้นเป็นบุคคลที่สิ้นหวัง ไม่ให้เรานั้นเป็นบุคคลเมื่อว่าทำความผิดแล้วยังยังจมปลักอยู่กับความผิดอันนี้ เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นจะทรงอภัยโทษให้กับบ่าวของพระองค์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้น มีความรัก และสงสารและเอ็นดูบ่าว และเป็นผู้ที่เมตตาต่อบ่าวของพระองค์ ในหะดีษซึ่งได้รายงานโดยท่านอบูฮุรอยเราะห์ ได้รายงานถึงความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์นั้นได้ทรงสร้างเอาไว้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นได้ทรงสร้างความเมตตาเอาไว้ถึงร้อยส่วนด้วยกัน เราะห์มะห์ของพระองค์ และพระองค์นั้นได้เก็บเอาไว้ที่พระองค์นั้นเก้าสิบเก้าเราะห์มะห์เก้าสิบเก้าส่วนด้วยกัน และพระองค์นั้นได้ส่งมาส่วนหนึ่ง ความเมตตาของพระองค์นั้นให้กับบ่าวของพระองค์ที่พระองค์นั้นจะทรงสร้าง นั่นเราจะเห็นความรักที่เกิดขึ้นความเมตตาที่เกิดขึ้นระหว่างคนระหว่างสัตว์ เมื่อมนุษย์นั้นได้ทำการทะเลาะกัน และการที่เขาคืนดีนั่นแหละคือเป็นความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นจะทรงประทานความโกรธกริ้ว ให้กับมวลมนุษย์และสัตว์แล้วแน่นอนความเมตตานั้นก็จะไม่เกิดขึ้น นั่นเป็นการแสดงให้เห็นถึงความเมตตาของอัลลอฮฺอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงประทานมายังโลกนี้ หนึ่งส่วนด้วยกัน และอีกเก้าสิบเก้าส่วนนั้นพระองค์นั้นได้เก็บเอาไว้ ในวันกิยามะฮ์ นั่นเป็นการบ่งบอกให้รู้ว่า เก้าสิบเก้าส่วนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเก็บเอาไว้ที่ยังไม่ได้ประทานลงมาให้เห็นว่าเป็นการที่ วันกิยามะฮ์นั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เป็นสิ่งที่ โอลหม่านปานป่วน ซึ่งในวันนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นจะทรงใช้ความเมตตาของพระองค์นี้ ดังนั้นหะดีษ ซึ่งได้รายงานโดยท่านอบูฮุรอยเราะห์นั้นได้กล่าวว่าฟะลาวยะละมุลกาฟิรุบิกุลลซีอินดัลลอฮิมินัรเราะห์มะห์ ดังนั้นหากผู้ที่ดื้อดึง พวกเขานั้นได้รู้แล้วว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นทรงเก็บความเมตตาของพระองค์ไว้เก้าสิบเก้าส่วนด้วยกัน ลัมยัยอัสมินันญันนะห์ พวกเขานั้นจะไม่หมดหวังในการที่จะได้เข้าสวนสวรรค์ วะลัมยะวะลาวยะละมุลมุอ์มินุบิกุลลิลลซีบิกุลลิลลซีอินดัลลอฮิมินัลอาซาบิ และหากว่ามุมินนั้นได้รู้ ณที่อัลลอฮ์แล้วถึงการลงโทษการลงทัณฑ์ ลัมยะมันมินันนาร์ แน่นอน มุมินนั้นจะไม่ปลอดภัยจากไฟนรกนั่นก็คืออยู่ในนรกถาวรและอยู่ตลอดกาล หากว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นไม่ทรงเมตตาบ่าวของพระองค์ในวันกิยามะฮ์ ศรัทธาชนที่รักและเคารพทั้งหลาย วันนี้เราได้เดินทางมาอายุของเรานั้น สี่สิบก็มีหกสิบก็มี ซึ่งก่อนจากหน้านี้เรานั้นไม่รู้ทำอะไรบ้าง สิ่งที่ผิด หรือสิ่งที่เป็นเป็นบาป ที่มุงกัตและนะเกตที่ มลาอิกะฮ์ที่อยู่ทางด้านขวารอกิบและติบของเรานั้นได้ทำการบันทึกเอาไว้ ศรัทธาชนที่รักทั้งหลาย ความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่มีที่สิ้นสุด และความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นยังได้ส่งมอบให้กับบ่าวคนนี้ ซึ่งได้มีเรื่องเล่ามา ได้รายงานโดยท่านอบีฮุรอยเราะห์เช่นเดียวกัน ได้เล่ามาว่าอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้เล่าว่า กานะรจุลุน กานะรจุลุนยุสริฟุอะลานัฟซิฮิ คือมีชายคนหนึ่ง ซึ่งเขานั้นได้ฟุ่มเฟือยหรือได้สุรุ่ยสุร่าย หรือได้ละเมิดกระทำความผิดต่อตัวของเขา บางสายรายงานนั้นได้บอกว่าลัมยะมะลุลิอะฮลิฮิ ลัมยะมะลุฮะซะนะตันลิอะฮลิฮิเขาไม่เคยทำความดีให้กับครอบครัวของเขาเลย นั่นก็คือหมายถึงว่าบุคคลนี้เป็นคนซึ่งที่ความดีนี้แทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำลัมมาฮาดะเราะฮุลเมาต และเมื่อความตายนั้นใกล้จะมาถึงเขา กอละลิบานีฮิ ชายคนนี้นั้นได้สั่งวสียะสั่งเสียกับลูกของเขาโดยกล่าวว่า อิซาอานะมุตุ เมื่อฉันนั้นได้ตายหรือได้เสียชีวิตไปแล้ว ฟะอะฮริกูนี พวกเจ้านั้นจงทำการเผาฉัน ในหลักการของอิสลามนั้นเมื่อคนตายเนี่ยต้องทำการฝัง แต่ทำไมหะดีษตรงนี้เป็นการบอกว่าเมื่อชายคนนี้ได้เสียชีวิตสั่งเสียเอาไว้ให้กับลูกเขานั้นให้ทำการเผา ซุมมัตฮานูนีต่อมาก็เมื่อเผาเป็นเถ้าถ่านแล้วนำไปบดให้ละเอียด ซุมมะซัรรูนีฟิรริฮิ และก็เอาสิ่งที่มันเป็นผุยผงเปรียบเสมือนกับแป้งนั้นไปโปรยบนอากาศ ให้มันปลิวกระจายไป ฟะวัลลอฮิ ชายผู้นี้บอกว่าขอสาบานต่ออัลลอฮ์ ละอินกัดดะรัลลอฮุอะลัยยะ หากว่าอัลลอฮ์นั้นมีอำนาจเหนือฉันแล้วแล้วก็ ลาอัซซิบันนีอาซาบันมาอัซซะบะฮูอะฮะดัน อัลลอฮ์นั้นจะทรงลงโทษฉัน โดยที่พระองค์นั้นไม่เคยทรงลงโทษใครมาก่อนเลย นั่นเป็นการบอกให้รู้ว่าชายคนนี้ กลัวในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นจะทรงลงโทษเขาถึงได้ใช้ให้ลูกๆนั้นทำการเผาเพราะเขาไม่มีความดีอะไรเลยในโลกดุนยานี้ ฟะลัมมามาตะ และลูกๆนี้เขาจะทำไหม ฟะลัมมามาตะเมื่อเขานั้นได้เสียชีวิตไปแล้วฟุอิลาบิซาลิก ลูกก็ได้ทำตามอย่างที่พ่อนั้นได้สั่งเอาไว้ ก็คือการนำไปเผา และนำไปบดให้ละเอียด แล้วก็เอาผงที่เป็นผุยผงที่เป็นร่างกายของเขานั้น ไปโปรยให้มันกระจายไป ฟะอัมรอฮุลลอฮุลอัรฎอ อัลลอฮ์นั้นได้ใช้ให้แผ่นดินนั้นรวบรวมตัวของเขานั้นขึ้นมา ในการใช้ของอัลลอฮ์นั้นง่ายได้มาก อัลลอฮ์กล่าวว่ากุน เจ้าจงเป็น ฟะยะกูนมันก็จะเป็นขึ้นมา ฟะกอละอัลลอฮ์เรียกว่าอิจมาอีมาฟีกิ ฟะฟะอันตะฟะฟะอะลัต อัลลอฮ์ได้บอกให้แผ่นดินนี้ได้ทำการรวบรวมชายคนนี้มา ฟะฟะอะลัตและแผ่นดินก็ทำ ฟะอิดะวะกออิมุนในสภาพที่ชายคนนี้ได้ยืนขึ้นมา ฟะกอละ อัลลอฮ์ได้ถามว่า มาฮะมะละกะอะลามาศอนะตะ อัลลอฮ์ได้ถามว่าอะไรทำให้เจ้าทำถึงสิ่งที่เจ้าทำนี้ นั่นคือหมายถึงว่าทำไมเจ้าต้องเผาด้วยทำไมต้องเอาร่างกายของเจ้าเมื่อเผาเป็นเถ้าถ่านแล้วเนี่ยต้องนำไปบดด้วย ชายผู้นี้ตอบว่าก็ละ คอชีตุกะยะร็อบบี ฉันนั้นเกรงกลัวพระผู้อภิบาล ฉันนั้นเกรงกลัว พระผู้อภิบาลของฉัน เอากอละมาคอมาคอฟะตุกะ หรือฉันนั้นเกรงกลัวท่าน ฟะกุฟิรละฮู ดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็ได้ทรงอภัยโทษให้แก่เขา นั่น เป็นการบอกให้รู้ว่าถึงแม้ว่าบ่าวนั้นจะทำความผิดใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นบาปเล็กหรือเป็นบาปใหญ่ ละตักนะตูมิรเราะห์มะติลละห์ เราอย่าได้หมดหวังถึงความเมตตาของอัลลอฮ์ ซึ่งอย่างตัวชายอย่างตัวอย่างของชายที่ได้เห็นนี้ เป็นการยกตัวอย่างที่นบีนั้นได้บอกว่าถึงแม้ว่าชายผู้นี้จะทำผิดกระทำผิดใดๆก็ตาม แต่เขาก็ยังได้รับการอภัยโทษ และได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ศรัทธาชนที่รักและทั้งหลาย วันนี้ เราทุกคนต้องหันกลับมามองดูตัวของเรา สอบสวนตัวของเราว่าวันนี้เรานั้นได้ทำอะไรไปบ้าง เราอย่ามัวไปนั่งสอบคนอื่นว่าคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้แต่ลืมที่จะมาสอบสวนตัวของเราเอง เวลาเรากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราไม่มั่นใจว่าเรานั้นจะรับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์นั้นจะทรงประทานให้กับเราหรือเปล่า ก็ขอให้เราทุกคนนะครับได้มีความยำเกรง แล้วก็ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นความดีทั้งหลาย และมุ่งหวังและอย่าได้หมดหวังในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และขอให้เราทุกคนนั้นได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับชัยชนะ และเป็นผู้ที่ได้รับความยินดีหรือความพอพระทัยและเป็นส่วนหนึ่งจากชาวสวรรค์ด้วยกัน บารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนมินกุลิลามินฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
الله.